ไม่เป็นไรมันแค่อุ้มเฉยๆเดี๋ยวผมจะให้เปลี่ยนสายจูง เฮ้ยมีดีดหน่อยๆอุ้มอยู่ค้างนี้ประมาณ10 วิ แล้วมีเคาน์เตอร์กลับคือเหมือนกับไม่ได้กลัวมากเองคือใครวะผมกลับเห็นนะ
ตอนนี้ชอบวิ่งหาคนอ่ะ
เวลาวิ่งหาโกนครับต้องเข้าใจว่ามัน friendly พร้อมข่มมีนิดนึงนะมีนะมีนี่ขาเห็นขาหลังไหมใช่แต่ว่าจริงๆเวลาอุ้มลอยครับเวลามันใจไม่กล้ามันต้องทิ้งตัวแล้วแบบงงแต่นี่ถ้ามันถีบๆครับถ้ามันลองดิ้นรนดูว่ามันหลุดได้ไหมลองนะครับ auto defense สะบัดเลยอะใช่เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าจังหวะเป็นยังไงนี่จังหวะ2โอ้ยมันร้ายนะ เนี่ยไม่ยอมให้ผมจับง่ายๆเลยนะเห็นนะโอเคเห็นละ
บอกแล้วว่ามันร้าย
คือมันดูนิ่งมากถ้าไม่ไปยุ่งกับมันนะ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
เขาจะพยายามสู้เราตลอด ส่วนเขาอยู่ซ้ายมือเสร็จปุ๊บเราปล่อยสายยาวๆ แอมยืน smart smart ใช่ ต่อไปนี้เราจะให้อนุญาตให้เขาอยู่แค่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้า ส่วนหันทางไหนเราไม่ซีเรียส ตัวบอกถ้ามึงเขาหันทางนี้แสดงว่าเขาร่วมมือ100%อันนี้คือ50ถ้าเขาหย่อมอยู่ซ้ายแล้วหันอย่างนี้คือ50ต่อมานะครับเราจะเข้าใจคำว่า leader walk ก่อน leader walk คือการทำน้อยแต่ได้มาก ตามชื่อเลยคือเดินแบบผู้นำเขาเห็นกับน้องแอมเนี่ยก็คือเขา challenge แรงไม่ได้ แต่เกี้ยที่เขาโดดไปโดดมาน่ะผมถือว่าเป็นการ challenge แรง จะเห็นว่าอยู่ๆเขาก็เริ่มถอดใจอยู่นิ่งๆได้ สังเกตหูหูลูก เห็นไหม หูลู่อย่างที่บอกคืออาการ relax relax เกิดจากอะไร มันแค่รู้สึกว่ามันลอง challenge แรงแล้ว แล้วมันสู้ไม่ได้ มันก็รู้สึกว่าอ้าวก็ต้องยอมมาสิ
ยอม
แล้วน้องแอมให้เขาอยู่ซ้ายมือนะ น้องแอมเดินตาม เดินค่อยๆพาเขาไปถึงเส้นที่ใกล้ที่สุดคือเส้นเทาตรงโน้นนะ กลับมาหยุดอยู่เส้นเดิม แล้วให้น้องหมาอยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้า
นี่คือเดินได้เลย
เดินเลยค่ะ ไปเลย เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ถูกแล้ว หันทางนี้ลูกนี่ทางนี้ไปตามเส้นนู้นเอ้ยเดินไปเลย หนูต้องพาหมามาด้วยไง
อ๋อ
หนูต้องพาหมามาด้วย ให้อยู่ซ้ายมือ ให้อยู่ซ้ายมือแล้วหนูจุงเข้าไป งง น้องแอมงงแล้วใช่ไหม อ่ะเนี่ยเขาอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะน้องแอมก็พาเขามาอย่างเงี้ยเนี่ยพามาด้วยฟื้น
อ๋อ เวียนอ่ะ
เหมือนกับรถอ่ะนั่นแหละไปเลยแล้วก็ไปเลยพยายามให้น้องหมาอยู่ซ้ายมือเราตลอดเวลาแล้วก็หย่อนซ้ายมือแล้วก็หย่อนแล้วเดินกลับมาฮะน้องแอมตรงนี้แล้วยืนตรงนี้ยืนแทนที่ผมนี่มาเลยมาเลย ดึงต่ำๆเวลาเขาสู้เราก็ยืนต่ำๆพอ100%อันนี้คืออาการดื้อเงียบเพราะตอนที่เราไม่ทำอะไรกันอ่ะเขาดูเรียบร้อยเรียบร้อย นี่น้องแอมยืนนี่นะ มานี่ยืนตรงนี้เขาอาจจะพยายามตัดหน้าตัดนู่นตัดนี่แล้วอยู่สวยๆไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือแล้วหย่อนหย่อนนิดนึงใช่เขาตกผลึก 1-2 นาที ถ้าเขารู้สึกไว้ใจน้องแอมแล้วรู้สึกว่า secure หรือปลอดภัยเขาจะนั่งหรือหมอบในจุดที่น้องแอมเลือกแต่ถ้ามันไม่รู้สึกปลอดภัยหรือไม่รู้สึกไว้ใจเราอะครับจะยืนค้างอย่างนี้แหละเพื่อรับแรงปะทะแต่มันเครียดมากนะเพราะว่าลิ้นออกมาเต็มที่เลยเก็บถ้าไม่เก็บลิ้นน้ำลายหยดติ่งๆแสดงว่ามันเครียดมากแสดงว่าตอนที่ก่อนที่จะมาเจอกันหรือมาเรียนกันครับเขามีความคิดว่าน่าจะเป็นลูกน้องเขาแหละ เพราะมันไม่น่าจะเครียดได้ขนาดนี้ เพราะนี่เดินรอบเดียวแล้วเดินไม่ complete ด้วยนะ เพราะว่าเดินแบบสเปะสปะมากใช่ ไม่ได้ control แบบเป๊ะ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 ด้วยนะไอ้แต่หูได้แต่หางไม่ได้ หางเกินหลัง แต่หูว่าได้หูรูแต่ eye contact ไม่มี eye contact ไม่มีคือไม่ได้ยกหน้ามองแอมนะ แต่ว่ามันมองไม่เต็ม มองปุ๊บแล้วมันหลบ แต่หางอะเริ่มออกจากกลางหลังเห็นปะจากอยู่หลังมันค่อยๆแบบ ค่อยๆลงเห็นได้นะนี่เห็นไหมมันลงแล้วนี่คือคิดแล้วเห็นไหมจาก confidence เมื่อกี้เริ่มไปตกผลึกตกลงยังไงวะ
แต่หูแบบนี้โอเค
โอเคหูโอเคเลยหูผ่านเลยแต่ตัวเขาไม่รู้สึกปลอดภัยเขาเลยไม่นั่งไม่หมอบต่อให้เขารู้สึกว่าสั่งได้นั่งหรือหมอบได้ครับเราห้ามสั่งนะเพราะถ้าสั่งปุ๊บมันจะเป็น obedient คือเชื่อฟังคำสั่งทันทีสิ่งที่เราอยากได้คืออยากภาพที่เราแข็งแรงไหมถึง2 นาทีแล้วเอ้ยมีแอบมองมีแอบมองมากขึ้นเนี่ยคราวนี้ก็เหลือกับวิธีเดินของน้องแอมแล้วครับว่าจะเดินสามารถไหมทีเดียวฟึบโอเคลองดูค่ะไปอีกรอบนึงค่ะปึ๊บค่อยๆดึงแล้วไปเลยใช่พอเขาเดินตามปุ๊บหนูเดิน smart smart เส้นขวาใช่ค่อยๆไปค่อยๆไปแต่ขอให้ไปให้สำเร็จมาเลยมาเลยถ้าสมมติเขายังเดินตามเราเดินเรื่อยๆครับซ้ายแล้วก็ที่อยู่ซ้ายมือยืนคู่กันไม่ล้ำหน้านะ นั่งหย่อนนั่งหมอบคือรถ defense แต่ตำแหน่งไม่ใช่อ่ะตำแหน่งไกลไปตำแหน่งเนี้ยผมถือว่ายอมรับระดับหนึ่งแต่ถามว่าสวยไหมไม่สวยเลยใช่มันต้องตรงนี้ไอเนี้ยพอมันไกลไปปุ๊บเราไม่รู้ว่ามันเลือกที่จะหยุดตรงนี้เองหรือเปล่าแต่มันรู้สึกว่าสู้ไม่ได้แหละมันไม่เห็นความที่แบบเรา control ได้100%แอมมาหยุดเนี่ยน้องแอมต้องรู้เลยว่าต้องตรงนี้ถ้าตรงนี้ปึ้งปล่อยเขาด้วยการเรียกเสียงสูงอิงเก่งมากแล้วพอตั้งหลักดีเดินดีหยุดสวยน้องหมาตอบสนองนั่งรถ defense ไหมไอ้อุ้งอุ้งเนี่ยนะไปอุ้งอิงเปลี่ยนชื่อยังไงอุ้งเก่งมากแล้วก็พออันนี้คือการเรียนระดับหนึ่งนะครั้งที่2อ่ะมันจะต่อยอดจากอันนี้เราเอาแค่ section แรกก่อนแต่ก็ยังดีใจนะที่มันยอมนั่งเพราะตอนแรกอ่ะไม่มีท่าทีที่จะนั่งเลย แล้วคราวนี้แม่คุณแม่อยู่มุมนั้นครับลองสังเกตนะครับหูมันลู่ตามันเริ่มเปลี่ยนคำว่าตาเปลี่ยนคือหน้ามันจะโดยรวมมันจะดูแบ๊วขึ้นถ้ามันร้ายอ่ะมันจะดูหล่อดูเท่
หิวน้ำเหรอลูก กินน้ำได้ไหม
ยังแม่
ยังห้ามกิน
ยังห้ามกินเดี๋ยวมันอ้วกเป็นเสลดเดี๋ยวคราวนี้ตกใจกันอีกโอเค
อ๋อเดี๋ยวอ้วก
ดึงซ้ายเดี๋ยวค่ะเราจะรอบสุดท้ายคราวนี้ขึ้นอยู่กับน้องแอมแล้วว่าจะช่วยให้มันปล่อยไวไหมเธอต้องหยุดอย่างนี้เพื่อให้มันนั่งนะโอเคป่ะน้องแอมไปค่ะไปเลยเดินฟึบถ้ามันลังมากเราจะย่อ support เขานิดนึงครับถ้าเขาเดินดีแล้วให้เรายืน smart smart แล้วเดินต่อไอ้เส้นนี้ลูกลุ้นตอนนี้แหละหยุดสวยๆไม่เกินเราแล้วหย่อนปล่อยเขาคิดนะครับเวลาเขาไม่นั่งอ่ะคือเขาตกผลึกอยู่แหละเขาอยากรู้ว่าเขาต้องยอมแพ้จริงๆไหมเหมือนก็ไม่มันไม่ไว้ใจเราปุ๊บมันก็รู้สึกว่ามันต้องไว้ใจตัวมันเองอ่ะมันก็ต้องยืนรับตอนนี้ถ้าเอาดอจริงๆมันเป็นการฝึกที่ยากนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของต้นไม้ลมรถแต่ถ้ามุดกลับไปที่บ้านเงียบๆอ่ะมันคือต้องง่ายกว่านี้เยอะมันเพราะมันจะเงียบมากเป็นบ้านเราแต่ที่ฝึกอย่างนี้อย่างที่บอกคือผมต้องการสิ่งเร้ากระตุ้นถ้ายากแล้วยังทำกลับบ้านทำได้อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องสบายดูหางก็ได้เห็นปะระหว่างเรารอก็จะหางที่ขึ้นหลังนี้ก็จะค่อยๆออกใช่ ออกค่อยๆคลายตัวออกแล้วหูเห็นไหมหูลู่ตลอดเวลาไม่มีกระดิกไปกระดิกมาแล้วนั่นคือการฝึกอย่างเงี้ยจะทำให้น้องหมารู้สึกว่าเราแข็งแรงกว่าอยู่ด้วยและปลอดภัยเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับคนเนี้ยแล้วฉันรู้สึกไม่ต้องทำอะไร
งั้นให้เดินต่อไปเรื่อย
ใช่แต่ว่าเราก็ save เขานะไม่ใช่แบบเดินลากจนแบบแอะอย่างนี้ไม่เอานะใช่เราก็ดูจากน้ำหนักอะครับว่าแบบเฮ้ยมันดูตึงไปหรือเปล่ามันดูฝืนไหมอะไรมันฝืนไหมเราก็ support เขาโอเคพร้อมไหมขออีกรอบนะครับไปเลยอันนี้ challenge ด้วยแรงเห็นไหมเห็นมันกระโดดปะนั่นแหละจ้ะสวยแล้วค่ะใช่มาเลยมาเลยพอมันยอมมันจะเดินตามเลยเห็นไหมแล้วอยู่สวยๆนะไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือนะคะยืนรอบนี้ดีนะหางไม่มีเกินหลังเลยคิดเลยหูลู่ตลอดเวลาดื้อเงียบอะแต่ตอนนี้หันร่วมมือร้อยนะ
ๆเครียด
เครียดแต่ผมเรียกแค่ในทางบวกเดินอย่างเงี้ยไม่มีอาการเครียดได้เห็นนะอันนี้ผมหนักใจกว่า
อื เหมือนเขาไม่รับรู้
ใช่ไม่แคร์ไม่แย่แสไม่รู้สึกอะไรเลยครับเครียดมันจะดีแล้ว
แล้วอย่างสมมติว่าสมมติถ้าอยู่กับแอมแล้วแบบนั่งอย่างเงี้ยเขาจะนั่งกับทุกคนไหม
ไม่ใครทำใครได้
อ่า
มันเป็นที่มาว่าทุกคนต้องทำเพราะว่าเราต้องการให้ ranking เขาต่ำสุดไงว่าเรามี4คนมีคุณพ่อด้วยสมมติคุณพ่อบอกไม่อยากทำเราไม่ต้องบังคับเขานะเพราะบังคับไปเนี่ยเวลาเดินเนี่ยมันจะไม่มีภาพที่เจ้าเนี่ยมองเห็นคุณพ่อที่ balance double standard ให้พ่อเขาอิจฉาเล่นเดี๋ยวพ่อเขาอยากทำเดี๋ยวเขาก็จะมาขอให้เราสอนเองทุกบ้านผมใช้วิธีนี้นะผมจะไม่บังคับนะเป็นทุกบ้านครับคุณพ่อบอกไม่อยากทำเลี้ยงก็เลี้ยงไปเฉยอะไรเงี้ย
จะเป็นประมาณนั้น ใช่น่าจะประมาณนั้น
ประมาณนั้นแหละพอรู้สึกว่าโหไม่หมาเชื่อพวกเธอจังเลยเดี๋ยวเขาจะบอกเขาขอเองเป็นทุกบ้านครับเป็นทุกบ้านจะเกิดแนวอิจฉาเล็กๆพออิจฉาปุ๊บฉันอยากบ้างฉันอยากสอนมันบ้างปล่อยคุณพ่อเขารู้สึกอยากเองไม่นั่งเลยพอถูกจุดไม่นั่งเลยแต่ถ้าเราฝึกแต่เด็กๆอ่ะมันจะไม่กล้าโดนตัวพอไม่กล้าโดนตัวปุ๊บมันจะไม่กล้าถมเราใส่โอเคอ่ะเดี๋ยวลองคุณพี่ชายหน่อยอ่ะเส้นนี้นะครับถูกแล้วครับเส้นนั้นถูกแล้วหันแล้วไปเลยครับไปเลยฟึ๊บแล้วเดินไปเรื่อยครับถ้าดึงตึงมากๆมันจะกลายเป็นรัดคอตลอดเวลาครับขึ้นอยู่กับที่เขารู้สึกอะไรกับเราคิดไปอย่างนั้นแหละเหมือนกับอุทธรณ์ไม่ถูกใจของพี่ชายคือพี่ชายมีการโดดแตะตัวแล้วเราก็หย่อนใช่เราก็รออย่างเงี้ยถูกแล้วครับซ้ายมือไม่ล้ำหน้าหันทางไหนไม่ซีเรียสเหี้ยวจริงๆอ่ะเดินคุณอ้ำเดินอีกครับแล้วเดินหยุดสวยๆนะครับหยุดตรงนี้แล้วก็ซ้ายมือไม่ล้ำหน้านะแล้วหย่อนถูก นั่งหมอบรถ defense เนี่ยคุณอ้ำ1 2 3 4 5เรียกชื่อเขาเสียงสูงกระชมเก่งมาก
โอ้เก่งมาก
แค่นี้พอ นี่คือทุนครับถามว่าทำไมคุณอ้ำอาจจะดูง่ายเพราะคุณอ้ำอาจจะมีจังหวะในการเล่นกับเขาน้อยแต่ทุกจังหวะเนี่ยคือฉันไม่ยอมเธอเองแล้วออกจากจุดเลยเนี่ยผมเขาต้องการแค่นี้เอง
นี่แบบหมอบเลย
หมอบเลยใช่นั่งหรือหมอบคือรถ defense ยิ่งหมอบยิ่งดีแล้วร่วมมือ 100% ด้วยใช่หันหน้า 100% ไม่มีเบี้ยวเลยนะ แล้วก็ไม่ได้จัดท่าด้วยแค่หยุดแค่ตรงนี้แล้วปุ๊บมันจะหันทางไหนเราก็จะปล่อยเอาเย็นเนี่ยห้ามขาดครับแค่ลงเอาไว้ก่อนว่าตอนเช้าฉันแรงกว่าเธอนะตอนเย็นฉันแรงกว่าเธอนะเขาเลือกเองที่เขาอยากโดนฝึกนอกรอบเองเนี่ยคุณอ้ำพอเลยเดี๋ยวคุณอ้ำต้องรออีกทีคือตอนเย็นนี้กับที่บ้าน
โดยรวมแล้วฝึกยากไหมตัวนี้
ผมว่าก็พอดูนะเพราะจริงๆมันควรจะสำเร็จตั้งแต่คุณน้องแอมอ่ะเพราะจริงๆแล้วถ้ามุดเราดูความยากง่ายครับเรายิ่งสนิทอ่ะมันควรจะไว้ใจเราไวแต่นี่มันกลายเป็นกับ opposite อ่ะ
อ๋อ
น้อยแต่ดันไว้ใจ
เพราะแม่ก็สนิทกับมันมากกว่า
ใช่แต่มันไม่มี reaction เรื่องของคุณแม่หนักกว่ากับน้องแอมอีกเพราะอะไรรู้ไหม
มีโดด
หาง เห็นหางป่ะอยู่กลางหลังหางอ่ะดูดิยังไม่คลายตัวเลยคราวนี้อย่างที่บอกคือเวลาที่เราดีกับหมามากๆครับสิ่งที่เราได้แน่ๆคือความสนิทสนมของความรักแต่บางทีอ่ะมันไม่ได้แปลว่ามันจะ sincere หรือเคารพเรา ถ้าจังหวะ1และ2ไม่ชัดเจนครับ บางคนก็จะงงแกอยู่กับฉันทั้งวันเลยนะฉันดูแกทุกอย่างเลยนะฉันอาบน้ำอะไรข้าวเลยปุ๊บแต่พอเราให้ผิดจังหวะนิดนึงครับหมามันจะรู้สึกว่าเราอ่อนแอกว่าสุนัขมันคิดอย่างนี้
ลงยังหางลงยัง
ลงแล้วลงแล้วแต่ก็เริ่มเดิน smooth ขึ้นแล้วครับแต่มันก็จะมีลองนิดนึงต้านๆนิดนึงเส้นนี้นะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะซ้ายมือแล้วหย่อนใช่ตัวนี้ถือว่าดื้อเงียบอ่ะเพราะตัวอื่นมามันจะกรีดคือแค่ดึงอ่ะ ลั่นจนแบบเดี๋ยวผมลองให้ดูก็ได้คุณผมเป็นศูนย์เห็นไหมจะเห็นว่าเชือกไม่ได้เนี่ยเดินดูเบาเบา แต่ดื้อแหละ เพราะว่าหางไม่ลงเลยครับ อ่ะสมมุติเรามาถามกันว่าถ้าสมมติว่าเดินอย่างเงี้ยแล้วมันไม่นั่งนาทีนานมากสมมุติว่าเราเดินอย่างเงี้ยสัก15 นาที20 นาทีแล้วเราต้องไปทำอย่างอื่นละเราอาจจะเบรกอย่างงี้ นั่งเก่งมาก แล้วอยู่นิ่งๆปุ๊บ1 2 3 4 5เก่งมากอุ้งแล้วก็ไป นี่คือวิธีเบรกแต่ผมอยากให้เขานั่งแล้วเราก็ release ออกแบบที่คุณอ้ำทำตะกี้
อยากให้เขานั่งเองเราก็
ดีกว่าดีกว่าอันนี้พูดถึงในกรณีที่แบบ
ไม่นั่งสักที
ไม่นั่งทีต้องไปทำงานแล้วเราก็ใช้วิธีกดเบาๆนะกดเบาๆเนี่ยครับกดเบาๆลงไปนะนั่งเก่งมากแล้วก็ยืนสมาร์ท1 2 3 4 5ชมอุ้งอีกทีอุ้งเก่งมากลูกแล้วก็ไปก็ทำอย่างนี้ เห็นไหมมันก็จะดีใจพอมันดีใจปุ๊บมันเหลิงเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ได้
ข่มใช่
แล้วพอเขามาเขาท่ากระโจนเนี้ยทำไง
ก็ดึงออกครับดึงออกดึงออกไม่ต้องไปรับหรือไปคุยครับใช่
ไม่ระหว่าง
รอแป๊บนึงนะ แต่ตัวนี้มันดื้อเงียบจริงๆนะเพราะมันยืนแบบ มันยืนจริงๆด้วยวัยเนี้ยมันคงไม่ควรจะใจกล้านี่คือใจกล้าเยอะครับ
เพราะที่บอกเขาไม่กลัวอะไรเลย
ก็ผมก็สังเกตว่าฟ้าผ่ามันก็ไม่มีสะดุ้งอ่ะมันก็จะเฉยไซส์มันเล็กมันก็เลยไปถึงเต้าแรกไม่ได้แต่พอมันโตมาปุ๊บมันอาจจะเรียนรู้วิธีการอยู่ หรือไม่ก็เดาว่าพอมันเป็นตัวสุดท้ายครับมันอาจจะได้เล่นกับพี่ๆตัวใหญ่ๆแล้ว
ใช่
มันก็เลยชิน